สสว เผยผลสำเร็จดัน เอส เอ็ม อี เร่งกู้ชีพกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยมาตรฐาน THAILAND SURE สองพันยี่สิบ ถือเป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่ประสบความสำเร็จมากๆสำหรับ สสว เผยผลสำเร็จพัฒนา เอส เอ็ม อี ระดับเติบโตในกลุ่มอุตสาหกรรมสำคัญต่อเศรษฐกิจ ให้เข้าถึงมาตรฐานเพื่อรองรับตลาดสากลมุ่งสู่ เอส เอ็ม อี Smart Forward พร้อมสร้างศักยภาพเร่งด่วนฟื้นฟูกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยวดันมาตรฐาน THAILAND SURE สองพันยี่สิบ เสริมความเชื่อมั่นผู้บริโภค คาดว่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านบาท รายละเอียดเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ครับจริงๆโครงการนี้เป็นการทำงานกับหน่วยร่วมทั้งหมด สิบสี่ หน่วยร่วมนะครับมันมีทั้งในส่วนของที่เป็นมหาวิทยาลัย แล้วก็ในส่วนของที่เป็นสถาบันเฉพาะทางนะครับผมยกตัวอย่างเช่น สถาบันสิ่งทอสถาบันอาหารสถาบันเหล็กนะครับหรือแม้แต่กระทั่งสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจริงๆอาจจะเอ่ยนามไม่ทั้งหมดทั้ง สิบสี่ หน่วย หลักการก็คือว่าจริงๆเราทำงานเพื่อจะต้องการยกระดับผู้ประกอบการนะครับให้มีประสิทธิภาพนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับลดต้นทุนแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายผมเล่าอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆถ้าพูดถึงสามมิติที่สสวพูดถึงอยู่ตลอดเวลานะครับก็คือเราทำงานในเรื่องของการดูเรื่องของตลาดกับช่องทางการจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศตัวที่สองจะเป็นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนจริงๆก็คือวันนี้การทำงานของทั้งสิบสี่หน่วยร่วมเนี่ยจะทำใน part ตรงกลางนะครับส่วนเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนนั้นก็คือแปลว่าถ้าท่านเห็นตลาดแล้วมีประสิทธิภาพที่ดีแล้วการผลิตที่ได้มาตรฐานแล้วเนี่ยเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนนั้นจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการขยายตลาดนั้นในโครงการนี้จริงๆเนี่ยเราเน้นเรื่องของการสร้างผู้ประกอบการนะครับให้สามารถมีองค์ความรู้ใหม่ๆที่ไปใช้ในเรื่องของกระบวนการผลิตเพิ่ม productivity นะครับรวมถึงลดต้นทุนผมยกตัวอย่างในบางโครงการให้ท่านเห็นก็คือว่า สมมติเราเทียบเคียงง่ายๆนะครับว่าถ้าสมมติใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปกติในกระบวนการผลิตหรือทำงานอยู่เนี่ยมีความเสียหายสักร้อยละสามสิบแปลว่าวันนี้องค์ความรู้ที่ให้เทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปเพิ่มนะครับแค่ลดในเรื่องของการเสียหายของท่านลงจากร้อยละสามสิบเหลือสักแค่ร้อยละสิบแปลว่าท่านจะมีกำไรส่วนเพิ่มแปลว่าไม่ต้องมีการขาย เพิ่มเติมเลยนะครับแต่ว่าเม็ดเงินที่จะถึง เอส เอ็ม อี ก็มีจำนวนมากโครงการทั้งหมดเนี่ยจะเข้าไปช่วยยกระดับบางอย่างเป็นเรื่องของมาตรฐานนะครับยกตัวอย่างว่าถ้าเราจะขายของสินค้าถ้าออกจาก เอส เอ็ม อี ไซส์เล็กนะครับไปถึงตลาดแค่ในประเทศเนี่ยก็ต้องมีมาตรฐานหลายตัวนะครับก็อย่างที่เมื่อกี้เรียนเบื้องต้นนะครับหลักก็คือเราดูเรื่องตลาดนะครับก็พยายามจะเชื่อมในตลาดที่เปิดได้ก่อนนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะครับ ส่วนเรื่องสภาวะที่สองก็คือสถานะเศรษฐกิจกับ ยุคนี้นะครับจริงๆอยากจะฝากเรื่องของการมองวิกฤตให้เป็นโอกาสเพราะว่าวันนี้เราก็จะเห็นตัวอย่าง ในหลากหลายนะครับที่เปลี่ยนธุรกิจ transform ตัวเองนะครับอย่าไปยึดติดอยู่กับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่เดิมนะครับอาจจะต้องมองโอกาสใหม่ๆนะครับสสวก็มีเรื่อง success case บางส่วนในช่วงที่ผ่านมาก็คิดว่าสักเดือนตุลาคมผมจะพยายามทยอยออกมาให้เห็นเป็นกำลังใจกันว่าในช่วงวิกฤตเองก็มีคนที่ได้โอกาส อยู่นะครับไม่ใช่ว่ามีแต่คนที่เสียโอกาสและมีปัญหาตลอดเวลาก็อยากให้เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับแล้วก็ติดขัดยังไงก็ติดต่อประสานงานมาทางที่สสวครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนัทเงินประเสริฐศรีนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทธนัทวิทย์ทราเวลกรุ๊ปจำกัด เป็น bus operator ผู้ให้บริการรถโดยสารเพื่อการท่องเที่ยวครับ ก็จะเป็นสมาชิกของสมาคมผู้ประกอบการขนส่งทั่วไทย ก็อยู่ใน umbrella ของเอ่อสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ ก็ จากการที่ประเทศไทยเรามีภาวะโควิด สิบเก้า เข้ามาปุ๊บ กลุ่มท่องเที่ยวก็จะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับผลกระทบนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ โดยเฉพาะชาติจีนก็จะหายไปโดยสิ้นเชิง ต่อมานักท่องเที่ยวชาติอื่นๆ เอเชีย ยุโรป สแกน รัสเซียก็ค่อยๆหายไป ในภาพเดือนหนึ่งเดือนสอง พอเดือนสี่ปุ๊บ ก็จะเกิดภาวะที่เกิดล็อกดาวน์ในประเทศไทย นักท่องเที่ยวคนไทยก็จะหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์จริงๆ ไม่ใช่เป็นแค่พูดเลื่อนลอยเป็นศูนย์จริงๆ ก็ถือว่าเป็นภาวะที่หนักสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม สายการบิน ร้านอาหาร ทัวร์โอเปอเรเตอร์ รถเช่า สปา แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวชุมชนครับ ผู้ใช้บริการหรือนักท่องเที่ยวที่กำลังจะเข้ามาในอนาคต ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่เราในฐานะผู้ประกอบการ เราก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อน เพื่อให้ผู้ประกอบการเมื่อผู้นักท่องเที่ยวมาปุ๊บเราก็มีความพร้อมเสิร์ฟ ผมในฐานะคนในวงการท่องเที่ยว ทำรถทัวร์ด้วย ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคน ประชาชนทุกคนร่วมกันออกมาเดินทางท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยครับ เพราะถ้าเราไม่ช่วยกันแล้ว เราก็ไม่รู้จะไปช่วยใคร การท่องเที่ยวนั้นไม่ได้เป็นแค่กลุ่มร้านอาหารโรงแรมรถเช่าที่จะได้ประโยชน์เท่านั้น มันยังเป็นการกระจายรายได้ไปสู่ระดับชุมชน วิสาหกิจชุมชน ระดับท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นกระบวนการกลไกที่สามารถผลักดันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยเราได้ จากค่าเฉลี่ยคนไทยเราเที่ยวอยู่ที่ปีละ สองจุดสามหก ครั้งต่อปี ถ้าเราช่วยกันเพิ่มอีกนิดนึงเป็นเพียงแค่ สาม ครั้งต่อปีก็คือประมาณ สองร้อย ล้านครั้ง แค่นั้นก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเราได้แล้วครับ ขอบคุณครับ